สวัสดีค่ะการ์ตูนจากฟินประกันรถนะคะ วันนี้ค่ะการ์ตูนจะมาแนะนำขั้นตอนการทำงานกับฟินประกันรถนะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เมื่อคุณนายหน้าสมัครสมาชิก แล้วก็ได้รหัสตัวแทนเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็พร้อมที่จะส่งงานเช็คเบี้ย หรือแจ้งงานกันได้เลยค่ะ ซึ่งการ์ตูนนะคะขอแนะนำขั้นตอนของการทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้เราเปิดอยู่ 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะก็คือการส่งงานเช็คเบี้ยผ่านทางช่องทางไลน์นะคะ กับเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือการส่งงานเช็คเบี้ยนะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ โดยผ่านช่องทางหน้าเว็บหรือว่าแอปพลิเคชัน โดยวันนี้นะคะการ์ตูนจะมาอธิบายแนะนำวิธีการทำงาน ช่องแชททางไลน์นะคะ ที่เราเรียกว่า Line แอดของ Member Fin นั่นเองค่ะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่เขาคอยดูแลรับงานแล้วก็ตอบงานให้กับตัวแทนด้วยค่ะ ซึ่งขั้นตอนก็ดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อนายหน้ามีลูกค้าสนใจทำประกันรถ ให้นายหน้าส่งเอกสารกรมธรรม์เดิมนะคะ หรือว่าประกันรถให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ผ่านทางช่องทาง Line แอดค่ะ ข้อที่2นะคะ เจ้าหน้าที่จะทำการเช็คเบี้ย แล้วก็ออกใบเสนอราคาเปรียบเทียบทั้งหมด 4 บริษัทด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลกลับให้นายหน้าผ่านทางช่องทาง Line แอดด้วยค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือให้นายหน้านำใบเสนอราคาไปส่งให้กับลูกค้า เมื่อปิดการขายได้แล้วนะคะ ให้ลูกค้าทำการโอนเงิน หรือแจ้งขอตัดบัตรเครดิตกับเจ้าหน้าที่ค่ะ พร้อมกับส่งเอกสารข้อมูลการแจ้งงานต่างๆ ตามนี้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เอกสารกรมธรรม์เดิม หรือสำเนารถ เอกสารสำเนาบัตรประชาชนลูกค้า ใบเสนอราคาฟินประกันรถ แจ้งวันที่ต้องการให้ประกันคุ้มครองใหม่ หรือคุ้มครองต่อเนื่องจากกรมธรรม์เดิม แจ้งที่อยู่จัดส่งเอกสารกรมธรรม์ให้กับลูกค้าพร้อมกับเบอร์ลูกค้า หลักฐานการชำระเงินพร้อมกับแจ้งเงื่อนไขการชำระเงิน จ่ายเต็มหรือผ่อนกี่งวดด้วยนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่นะคะจะส่งสรุปข้อมูล และส่งกลับให้นายหน้านะคะ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งค่ะ ต่อมานะคะเจ้าหน้าที่จะคีย์งานเข้าระบบ แล้วแจ้งงานนะคะ กับบริษัทประกันให้อีกทีค่ะ จากนั้นเมื่อแจ้งงานเสร็จนะคะ ระบบจะส่งอีเมลการแจ้งงาน พร้อมกับรายละเอียดเอกสารที่เกี่ยวข้อง เช่น ใบคำขอแจ้งงาน cover note
ใบเสร็จรับเงินชั่วคราว
ใบผ่อนชำระค่างวดที่สำคัญนะคะ สถานะอัปเดตต่างๆ ก็จะแจ้งให้กับนายหน้าได้ทราบผ่านทางอีเมลด้วยค่ะ เช่น เลขรับแจ้งงานของประกัน สำเนาพรบ สำเนากรมธรรม์รวมถึงเลขติดตามไปรษณีย์นะคะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถแจ้งใน LINE แอดกับเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเลยค่ะ ขั้นตอนการทำงานง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ขั้นตอนชัดเจนเข้าใจง่ายแถมรวดเร็ว ครอบคลุมและยังตรวจสอบได้ด้วยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะนายหน้าก็รอรับค่าคอมได้เลยค่ะ เชื่อมั่นไว้ใจฟินประกันรถโบรกเกอร์ยุคใหม่สำหรับพี่ๆนายหน้าทุกคนค่ะ วันนี้การ์ตูนขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ